เด้อพ่อเตย มื้ออื่นมาเด้อ
สุดยอดครับผม
เบิ่งแน่ดอกเพิ่นน่ะ
เอาซ้ำดอกเอาได้ไหมเต้ย
เป็นหนามเลย
โอ้ นี่คือบ่เอาเลย เพิ่นบ่ใหญ่เร็วปานใดดอก เออ เพิ่นบ่ใหญ่เร็วปานใดดอก อันเห็ดฝนมันคือเห็ดหนาว พ้อแต่ของพอดีแซ่บแท้เด้อบาดนี้ ให้ใหญ่ก็บ่ใหญ่ครับผม พอดีแกงเลยครับ ปากปิง
ภาษาบ้านๆ ปากปิง แกงแซ่บๆ
ขาเพิ่น เก็บเล็งๆ แม่เต้ย เก็บเล็งๆ
เสียงหยัง
จังหวะ
เสียงสะนี
บ่ฮู้คือกัน
เสียงสะนีฮ้องพี่น้อง
ฮ้องก็เรื่องของเพิ่นครับผม เบิ่งพี่น้อง หักง่าไม้ง่านี่เอาไว้ในแม่เต้ย สุดยอดเลยครับผม
ตัดมาแน่นะ เอาบ่ได้
แม่น
มื้ออื่นเลย
เอาซ้ำเอาตัวเอาได้แม่เต้ย
มื้ออื่นมาเก็บเด้อพ่อเต้ย บ่ได้ มื้อนี้ดอกน้อยก็มีพี่น้อง ดอกเห็ดซุบก็มีเนาะพ่อเต้ย
เห็ดซุบหน่อยมื้อนี้ครับ
เห็ดซุบหน่อย แต่ว่าเห็ดแกงหลายเนาะมื้อนี้
แม่น
ถือว่าหมานแบบสุดยอดเลยอีกคือเก่า
มา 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 แม่เต้ย กำลังแตกใหม่แซวเลยแม่เต้ย พอดีแกงเลย
พอดีแกงเลย
สุดยอดเลย สุดขอนเลยครับผม โอ้ย บาดนี้
มาแล้ว มาแล้ว
เอา มันหมาน มันหมานครับผม
หมานแต่เช้าแล้ว
หวัดดีพี่น้องแล้วเปียนแล้วแม่เต้ย
ค่ะ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนำเห็ดบดเห็ดขอนอีกคือเก่า
นำคือเก่าพี่น้อง มาขอนเก่าเมื่อวานแล้วครับผม เห็นกะจีไว้ครับผม
ขอนเมื่อวานนี่ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วเนาะแตกขึ้นมาใหม่ก็มีพี่น้อง
แม่น
พิกัดได้พ่อเต้ยเฮา
สวัสดีครับ FC นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป้าแต่กู้คนกู้หม่องกู้บ่อนเด้อครับผม มาพาพิกัดเก่าแล้วครับ บ้านหนองเม็ก ตำบลหนองคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม พูดพ่อเต้ยจะเห็นผลครับผม ไปออกข้าวเลยครับ
วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่ 15 เมษา พ.ศ. 2568 ครับผม ลุยกันเลยครับผม
แตกขึ้นมาใหม่ก็แล้ว
แม่น แม่น เก็บ เก็บแม่เต้ย เก็บ เก็บ มันสิบ่ทันเพิ่นหม่องเห็นดอกน้อยเพิ่นไว้เมื่อวานครับผม เจ้า เจ้า แม่เต้ย เจ้า อุ้ย พอดีแกงเลยครับมื้อนี้ เห็นดอกน้อยเพิ่นเมื่อวานครับผม
มื้อนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาพอดีแกง
พอดีแกงเลยมื้อนี้ เมื่อวานเอาบ่ได้ครับ
แม่น
เจ้า เจ้า แม่เต้ย อุ้ย พูนขอนต่อกันกับขนาดเลยพุ่น เรื่อยๆ เลยครับผม
โอ้ หมดเนาะ
แม่น หมด คัน กัดเจ็บขนาดเด้อ หมดคันนั้น ไปเรื่อยๆครับผม โอ้
อู้ดอกงามแฮง
อย่าไปชูนเด้อดอกน้อยเพิ่นพี่เต้ย
โอ้ยสุดยอดเลย
น้อยเพิ่นบานแม่เต้ยเอ้ย
มื้อนี้ได้แกงงามๆเลยเด้พี่น้อง
แม่นมื้อนี้เป็นเห็ดแกงแท้ล่ะครับแถวที่พ่อเต้ยไปเพราะว่าเมื่อวานเพิ่นบ่ทันเห็นอันนี้เห็นดอกน้อยเพิ่นครับผม
เบิ่งมื้อวานโอนมื้ออื่นนี่สิพอดีเด้อบาดนี้ม่วนนี่
แม่นแต่จะยังเพิ่นบ่ก็บ่ฮู้ครับหมานไผหมานมันครับผม
ได้ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง โอ้ยหมด
เอาเจ้าไม่เต้ยเจ้าดอกพอเอาเอาเลย
มื้อที่สามแล้วล่ะพี่น้อง
มื้อที่สามเขาพ่อเต้ยให้บดครับผม
แม่น
โอ้ยพี่แม่เต้ยขอนี่ที่งามแฮงพี่
ดอกใหญ่ๆตุปุติปิเลยเนาะ
เป็นน้ำกันมึงกับพ่อเต้ยแม่เต้ยครับผมป๊าดเอาตัวนี้ที่พอดีงามครับ
พาเลาะป่าเลาะเขาทุกมื้อ
สุดยอดเลยครับผม เพิ่นจะใหญ่เร็วเฮ็ดยามนี่ครับผม เห็นดอกน้อยๆบ้านเอาบ่ได้ครับผม
มื้อนี้มาสวยๆเลย
มามื้อนี้เอาได้ครับผม เอาไม่ถึงนะ
อ่ะยังมีดอกน้อยดอกงาม ดอกเอาบ่ได้ก็มื้ออื่นมาใหม่
แม่นเบิ่งครับผม
ดอกงามๆ
เฮ็ดหน้าฝนเป็นเฮ็ดเล่มไปเรื่อยครับ
มันออกมาแล้วที่หน้าหนาวแล้ว
แม่น
ดอกสวยๆเด้อพี่น้องดอกงามๆเลยเนาะ
ดอกสวยๆครับผม
มื้อนี้เป็นเห็ดแกงอีกคือเก่าเด้อมัน
มีเห็ดแกงขึ้นมาคือกว่าเมื่อวานแล้วเด้นี่
เมื่อวานก็อยากเป็นเห็ดปลายขาวหลายเนาะ
แม่นมื้อนี้เป็นเห็ดแกงครับผม
ดอกสวย
ๆงามๆเลยครับ
ๆไปได้เลือก
เอาเท้าเก็บ
อู้คือดอกงามแท้พ่อเตย
กำลังพอดีแกงครับผมเป็นปากปิงแน่ครับผมเหลือซ้ำเหรียญบาทเก็บเอาไม่เตะต้นได้อันนี้
มื้อนี้มาผัดดอกงามเนาะ มีแต่เห็ดแกงเด้อมื้อนี้เด้อดอกงามๆมันๆเลย
เห็ดฝนครับผมพอดีแกงแซ่บๆครับผม
ดอกงามเนาะพ่อเตย
นี่อ้าวเจ้าไม่เตยเจ้า
มีแต่เห็ดแกงเลยมื้อนี้
แต่ว่าก็อาจจะบ่เต็มตาง่ายเด้อพี่น้องกันแนวนี่ไปเรื่อยๆไม่เตย
หมดเลย
ป๊าดทางหน้าครับผม
เป็นไง
ทางหน้าไม่เตยเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผมโอ้ยมาคัก
ออกมาใหม่แตกใหม่ก็หลายเด้อพ่อเตยมื้ออื่นมาเด้อ
สุดยอดครับผม
เบิ่งในดอกเพิ่นน่ะ
เอาซ้ำดอกเอาได้ไหมเต้ย
เป็นหนามเลย
โอ้นี่คือบ่เอาเลยเพิ่นบ่ใหญ่เร็วปานใดดอกเออเพิ่นบ่ใหญ่เร็วปานใดดอกอันเห็ดฝนมันคือเห็ดหนาว
เอาเลยบ่นี่ เบิ่งแน่ดอก <laughs> เป็นหนามอยู่ในนี่นี่คันป้าให้เพิ่นใหญ่หมดนี่เนาะ
แม่นเกือบเต็มตาครับผมนี่
อ่ะ
เพิ่นใหญ่ซ้ำเหรียญ10นี่
บ่สู้ดอกหน่อยเพิ่น
แม่นโอ้นานเป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ยบาน สุดยอดแล้วเหรอครับผม
งามแฮง
แม่น
มื้ออื่นแม่เตยก็ติดธุระก็สิบ่ได้มานำพ่อเตยเด้อมื้ออื่น
แม่น พ่อเตยสายเดียวอยู่นะครับมื้ออื่น
สายเดียวอีกมื้ออื่น อู้ยคันใหญ่หมดนี่ ครึ่งกระตานี่
สุดยอดครับผม พอแต่ของพอดีแสบแท้เด้อบาน ให้ใหญ่กับบ่ใหญ่ครับผมพอดีแกงเลยครับปากปิง
ภาษาบ้านๆปากปิง
แม่น โอ
แกงแซ่บๆเลยนี่
้ ขาเพิ่น เก็บเล็งๆไม่แต่เก็บเล็งๆ
เสียงหยัง
จังวะ
เสียงสนี่
บ่หูคือกัน
เสียงสนี่ห้องพี่น้อง
ฮะห้องก็เรื่องของเพิ่นครับผม จักมาไกลมาไกลแล้วพี่น้องฟังเสียงในโทรศัพท์เด้อ
สนี่ห้อง
โอ้โห
ฝนตกเพิ่นหาวบ่
แม่น
พูดทางพุ่นก็มีพอเตย ดอกงามๆเลยเนาะ
แม่น ดอกทำนั่นก็เอาโลดแม่เต้เออมันเป็นเห็ดฝนมันบ่ใหญ่แฮง
ทางพุ่นก็มีพอเตยเอ้ย เห็นอีกแล้ว
มันหมานครับผมมันหมาน
ปลา
เบิ่งพี่น้อง
มาขัดมันแน่
หักงาใหม่งาเนี่ยเอาไว้ในแม่เต้ สุดยอดเลยครับผม
ตักมันแน่แท้ละเอาบ่ได้
แม่น
มื้ออื่นเลย
เอาซ้ำเอาตัวเอาได้แม่เต้
มื้ออื่นมาเก็บเด้อพ่อเตยเอ้ย บ่ได้มานำมื้ออื่นนี่โอ้ย
คือบ่เอาละสองอันนี้ไก่เอาได้เบิดเลยนะมันบ่ใหญ่เออซ้ำนั่นเอาเลย
เอาเลยบ่ เพราะมันเป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นมันบ่คือเห็ดหนาว
ให้ใหญ่แห้งเพิ่นก็บ่ใหญ่แห้งนี่เพิ่นสิเริ่มบานแล้วเด้
แม่น
เป็นเห็ดดอกน้อยยามนี่
โอ้
หมอนนี่จงไหวบานแม่นหมดเลย
บุกไปเตะเด่นของหน่อยซะก่อนละเฮามื้อนี้
เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆเลยพี่น้องมันบ่คือเห็ด
แม่น คือบ่เอาเลยน่ะเอาโลดน่ะโยนเออเอาโลดทำ
ไหนนี่บ่
เอาไว้บ่ได้มันบ่แม่นอันนี่มันบ่ใหญ่ปานใดนั่นต้นนี้คือบ่เอาทั้งหน้า
มันบ่แม่นเห็ดหน้าหนาวเนาะ
เออ แม่นพูดค้อนหนึ่งแม่เต้ ขอนนี่สุดขอนฟุดครับแต่ว่าบ่หนาครับผม
<laughs> เอาทำนี่ก็สุดยอดแล้ว
แต่ว่าโอเคแล้วครับผมเจ้าเท้าเจ้า
ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องอุ้ย
ไผมักของหน่อยเด้อมื้อนี้
ขาใหญ่ๆเลย
เอาเลยครับโอ้สุดยอดเลย นี่ก็ชุดขอนปุดครับผมแต่ว่าชุดแบบบางๆไปเรื่อยๆครับโอ้คือบ่เอาเนี่ย
เอาเนาะ
มันอ่านแล้วนะทำน่ะเอาเลย แต่มันอ่าน ปาด เดินไปเรื่อยๆก็พอใจแม่เตยตามน้ำน่ะแม่เตยบ้าน
เอาน้ำน้ำ โอ้ยบ่ได้แนมเนาะน้ำเฮ็ดแมว สวยๆเลย
เอาเลยแม่เตยเอาเลย
นี่แต่เฮ็ดแกง
แม่นมื้อนี้หมานเฮ็ดแกงแล้วครับผม
บ่ได้เก็บได้เลี้ยมไปซุมื้อแต่ว่าให้นาก็บ่นะ
แม่น บ่นี่ล่ะพี่น้องอาจสิถือบดหนาก็บ่ฮู้แหล้วครับผม ช่วงนี้ขอไปซ้ำนี่ก็ไปซะก่อนครับหาพ่อข้ามพ่อขอนหนา
พ่อใหญ่ เฮ็ดเล่ม โอ้ยน้ำก็ได้ น้ำก็ติดเม็ด
โอ้เจ็บ
เอามาสองตาสิมันบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานก็เต็มสองอยู่
หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง
มาลุ้นเบิ่ง
คนหมานที่ใจกับหมานเนาะ
สิเต็
ถ้าพ่อใหญ่ให้จะได้ก็ได้ครับผม
มสองตาอีกบ่มื้อนี้เนาะ
มันหมานเด้อพ่อใหญ่เก็บไปเด้อเก็บพร้อม
ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย
ปากปิงภาษาบ้านพ่อเตยครับผม
แม่เตยเก็บหมองละดอกสองดอก
เอา ไปเรื่อยๆแล้วครับผมรุ่น บ่หวือหวาปานใดแต่ว่ารุ่นจะเต็มตาบ่ครับผมเอาเด้อเฒ่าโตพอเอาก็เอา
มื้อนี้เป็นเห็ดดอกหน่อยแห้งเนาะ
แม่นเอ็นดอกหน่อยครับผม โอ้
สวยๆงามๆเลย แกงแซ่บๆพอดีแซ่บ
แม่น พี่น้อง
ตัวนั้นเห็ดขน
แม่นเฮ็ดขนอยู่ผลครับผม บ่เอาดอกเฮ็ดขน
งามแฮง
จัดแม่เตยจัด โอ้ยงามๆเลยครับผม พุ่นทางผุดกระเมียนเอาไปไล่มาหันจากไปผุนแม่เตยมา ไล่มาหาพ่อเตยโอ้ยพอดีแจงเลยครับผมมื้อนี้
งามๆเลยเนาะ
แม่นเอารุ่นครับผม ที่มีเฮไปเรื่อยแล้วครับผม
ดอกน้อยก็มีต่อ
นี่แม่น
มื้ออื่นพอเตยได้เล่มอีก
ถึงจะออกบ่หลายแต่ก็สุดยอดครับผม
ดอกงามดอกพอดีแกงเด้อมัน
แม่นเอาเลยมือชุ่นนะมันอยู่ไกลกันแน่ เฮ็ดนาฝนสุดยอดครับผมโอ้ยฝนเทิงๆ
กะจีออกมาใหม่กันนี่
แม่นดอกหน่อยเพิ่นครับผม เอาเลยนะมันชุ่นแล้วเพิ่นสิยุบย่านเพิ่นยุบ
เอาเลยบ่
ไปเลยเพิ่นเทิงๆไป ครับผม
บ่นะแต่กะ
สุดขอน
สุดขอน
สุดขอนเด้อพี่น้องนี่ ไม่ดอกคือเบาเลยนี่
บ่นะแต่กะสุดขอน
สุดขอนปุ๊ดเลยครับผม ไปเรื่อยๆแล้วนะ พาด
มีแต่ดอกพอดีแกง
ไล่มาทุนเลย
สุดขอน สุดขอนปัดเด้อพี่น้อง
ขอนปัดคือเก่าครับผม เก็บเก็บ
คือดอกงามเทละพ่อเตย
โอ้ พอดีแกงเลย กับดอกน้อยเพิ่งจงให้แล้วครับผม พอเก็บก็จังเก็บ
มีสิทธิ์เต็มตาหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง มันมานเลย
เสียงชะนีฮ้องไกลๆครับผม โอ้โห
สวยๆเลย โอ้ย ดอกนี้ สะออนดอกเพิ่น งามแฮง
พู้น ถ้าพู้นดอกน้อยเพิ่น
ทางใด
เบิ่งกะตาเบิ่งบาด
แตกไปเรื่อยแล้วพ่อเตย อ้าว สิเต็มละตาแรก
เอา สองทางนี้เตยยื่นไป
ดอกสวยเลย
นี่พอดีแกงแท้ครับผม โอ้ ในตาครับ
มีแต่เห็ดแกงเนาะ เอาทางพุ่น
มา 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 แม่เตย พุ่นแม่เตยกำลังลงมาจากพักครับผม พ่อเตยเนี่ยมาว่าแต่บ่แม่นเห็ดครับผม
งามเลยเนาะ
พุ่น สุดขอนปุดเลยครับ
พูดพ่อเตยหลายแฮง
นั่นละ พุ่นละ พ่อเตยเนี่ยเห็นแล้วครับผม เอาเก็บไปเลยแม่เตย
โอ้
หาหม่องไปนำเด้อพ่อเตยบัด เอาเก็บ เก็บไป
เก็บที่นี่ก่อน จั่งไปเอาทางนั้น เต็มแล้วได้ตาล
อัด อย่าย่านมันเต็ม อัดเลยแม่เตยเอ้ย ตัวพอเอาได้ เอา
อู้ ทางนั้นก็หลาย
สุดยอดครับผม
สุดขอนอีก
เดี๋ยวยับไปขาพุ่นก่อนครับผม ดันมาแม่เตยดันมา เก็บ
มีสิทธิ์เต็มตาแล้วล่ะพี่น้อง
แม่น หมด หมด แม่เตยย่องพ่อเตยแล้ว เจ้า เจ้า เจ้า
แดงบ่
หมด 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 เหลงงานแล้ว ตามห้างมดแดงแล้วครับผม โทษเด้อครับ บื้อบื้อบ้าบ้าบ้านี่ หมด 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 อู้ย เอาเลยนี่
เอาเลย
มื้ออื่นก็เป็นเห็ดซุปด้วยกันทำรุ่น
เพิ่นใหญ่เร็วเห็ดหนานี่
เห็ดหนาฝนใหญ่เร็วครับผม ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ย พุ่น
อยู่หกแห้งพอ
เอา เดี๋ยวพ่อเตยลงจากขอนกันครับผม ยาวแม่เตยยาว
มาลุ้นตาสองพี่น้อง
ตาสองก็ใกล้เต็มเลยล่ะ พ่อเต้ยเก็บมาเรื่อย ตาแม่เต้ยเต็มแล้วครับผม
เห็ดเล็มเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้ถ่าย
ไปเรื่อยๆ
น้องเบิ่ง
โอ้ย น้ำงาเพิ่น
มันก็สิมีเห็ดซุป เห็ดแกงเนาะพ่อเต้ย
แม่น คนละสีเด้อตัวนี้งาเพิ่น
ออกน้ำงาเนาะ
เป็นเห็ดซุปตัวหันเพิ่นเด็กแกงได้ นี่แหละเขามาเที่ยวก่อนขอนให้ชุดปุดเลย ขอนให้หน่อย เมื่อใดอยู่ขอนนี่ที่เก็บเต็มตา
เห็ดซุปตัวนี้
มันหมานครับผม
ตาสอง ค่ะพี่น้อง ก็สรุปคลิปในวันที่ 15 เมษา พ.ศ. 2568 นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก มื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง เข้าป่าหนองเม็ก ขึ้นป่าขึ้นเขาคือเก่าล่ะพี่น้อง มาตามล่าเห็ดบดเห็ดขอนล่ะพี่น้อง เป็นมื้อที่สามเนาะพ่อเต้ย
แม่น
มื้อที่สาม สามมื้อนี้ล่ะพี่น้อง มื้อที่สามของปีนี้ล่ะพี่น้อง นำเห็ดบดเห็ดขอน
หมานคักอีกแล้ว
สองกะตาเต็มคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ดอกน้อยก็มีพี่น้อง ดอกเห็ดซุปก็มีเนาะพ่อเต้ย
เห็ดซุปหน่อยมื้อนี้ครับ
เห็ดซุปหน่อย แต่ว่าเห็ดแกงหลายเนาะมื้อนี้
แม่น
ถือว่าหมานแบบสุดยอดเลยอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง ก็ได้เก็บได้เล็มไปเรื่อยๆเนาะพ่อเต้ย
เห็ดบ่หลายแต่ก็ได้สองตาอยู่พี่น้อง
แม่น ก็ได้เต็มสองตาคือเก่าในมื้อนี้
เก็บหม่องละเล็กละน้อยไปครับ
หาเล็มเนาะ หาเล็มไปเรื่อยๆ ออกบ่หนาบ่หลายคือช่วงหน้าหนาวล่ะพี่น้อง เห็ดยามนี่
ถ้าลุ้นเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม
มื้ออื่นก็ลุ้นกับพ่อเต้ยใหม่อีกเด้อพี่น้อง แม่เต้ยก็ติดธุระอีกคือเก่า มื้ออื่นบ่ได้ขึ้นมา มาลุ้นนำพ่อเต้ยว่าพ่อเต้ยสิได้จักตา จักกะตามื้ออื่น <laughs> สิหมานหน่อยหมานหลายส่ำใดเนาะ
แม่น
ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกหม่องบ่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้อง ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม